สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นเย็นเสาร์อาทิตย์นะคะ เราพบกันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 ดิฉันเจนสมจันทร์จรุงวัฒน์ค่ะ
ผมโจอรชุนรินทรวิทูลครับ วันนี้เริ่มต้นกันด้วยคดีการเสียชีวิตของพริตตี้สาววาวาที่ไป entertain ในงานที่บ้านหลังหนึ่งในแถวเสนานิคมเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยนายเก่งที่เป็นผู้ว่าจ้างให้พริตตี้ไปร่วมในงานไปพบกับตำรวจที่สน.พหลโยธินสอบกันอยู่ 5 ชั่วโมงด้วยกัน เบื้องต้นอาจจะผิดพรกฉุกเฉินเกี่ยวกับการที่เอาคนไปมั่วสุมกัน มันไม่เป็นการป้องกันการระบาดของโควิด -19 ครับ นายเก่งไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธิน สอบกันอยู่นานเลยนะครับคำให้การเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์พอที่จะทำให้ตำรวจเห็นภาพที่เกิดขึ้นในวันนั้นได้ ว่าพฤติกรรมพฤติการของคนที่อยู่ในงานเนี่ยมีใครบ้างทำอะไรกันบ้างนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการประมวลข้อมูลทั้งหมด คนที่อยู่ในงานเท่าที่มีข้อมูลออกมาก็คือว่ามีพริตตี้ว่าจ้างไป10 คน มีคนไปร่วมงานที่เป็นผู้ชาย7 คน มีแฟนสาวของกลุ่มผู้ชายอีก3 คน ตอนนี้สอบพริตตี้ไปแล้วเนี่ย3 คน เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุยังไม่เจอนะครับยังไม่ได้มาให้ข้อมูล เบื้องต้นนายเก่งที่ไปเจอตำรวจวันนี้เนี่ย อาจจะถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับการจัดปาร์ตี้แล้วพอคนมาอยู่เยอะแบบนี้ถือว่าผิดพรกฉุกเฉินในการป้องกันหรือว่าควบคุมการระบาดของโควิด อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการตายของวาวาสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเบื้องต้นจับจากตรงนี้ก่อนเรื่องของพรกฉุกเฉิน ส่วนเรื่องสารเสพติดในร่างกายผู้ตายเนี่ยเดี๋ยวรอผลจากสถาบันนิติเวชต้องใช้เวลาอีกสักระยะรวมถึงผลตรวจสอบหลักฐานต่างๆที่ยึดได้จากสถานที่จัดงานโดยเฉพาะเขาจะต้องไปดูเซิร์ฟเวอร์ในกล้องวงจรปิดมันจะเห็นภาพหมดเลย น่าจะเป็นเบาะแสเชื่อมโยงคดีได้ตอนนี้ดูว่าใครทำให้วาวาตายและมีการนำยาเสพติดเข้าไปในงานหรือไม่
ตัวละครสำคัญ จริงๆสำคัญทุกตัวเลยนะครับเพื่อให้ภาพมันชัดที่สุดตอนนี้ภาพที่ทางพนักงานสอบสวนรวบรวมไว้เนี่ย ก็ชัดขึ้นตามลำดับคุณเก่งก็ยืนยันว่ามีการติดต่อ ให้น้องๆมาบริการ
และเรื่องกินขนมนี่มันคือขนมจริงๆหรือขนมในวงการยาเสพติดนะคะ
คือตัวละครที่ได้มาตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่ง ฉะนั้นเนี่ยคงจะบ่งชี้อะไรชัดขนาดนั้นเนี่ยคงต้องรอส่วนเรื่องความผิดทางอาญาเนี่ยคงต้องพิจารณาโดยละเอียด หากพบการกระทำใดที่เข้าข่ายเป็นความผิดอาญาก็จะดำเนินการทุกอย่างยืนยันว่าตำรวจเนี่ยทำเต็มที่นะครับเพื่อให้ข้อเท็จจริงปรากฏชัดที่สุด
เพราะฉะนั้นตอนนี้ 2 ประเด็นนะครับ 1 ใครทำให้วาวาตายบ้างกี่คนมีใครเกี่ยวข้องและ 2 คือยาเสพติด
ค่ะ
มีหรือไม่ใช้หรือไม่เดี๋ยวรอผลตรวจสอบอยู่ครับ
ถัดมาเดี๋ยวไปต่อกันที่นนทบุรีนะคะมีเหตุชายคลั่งจากการเสพยาค่ะพอเสพจนหลอนเนี่ยก็เอามีดไปไล่ทำร้ายชาวบ้านนะคะจากนั้นก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าแต่สุดท้ายหนีไม่รอดค่ะสามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะซึ่งเหตุการณ์นี้ตำรวจสายตรวจสภ.บางบัวทองก็รับแจ้งขณะออกตรวจในพื้นที่เขตรับผิดชอบค่ะว่ามีชายถือมีดคลุ้มคลั่งอยู่ในป่าละเมาะพื้นที่หมู่ 8 ตำบลละหารก็นำกำลังเข้าตรวจสอบนะคะอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ก็ไปพร้อมกับอุปกรณ์ครบเลยค่ะคือตำรวจก็ต้องป้องกันตัวเองเพราะว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยกำลังคลั่งแถมยังมีมีดด้วย พอไปถึงก็พบผู้ก่อเหตุนะคะคือนายกรกฎน้อยปลาอายุ 28 ปีมีอาชีพรับจ้างทั่วไปก็หนีเข้าไปหลบซ่อนในป่าคลุ้มคลั่งจากยาเสพติดถือมีดไล่แทงชาวบ้านนะคะเจ้าหน้าที่พยายามเจรจาแต่นายกรกฎวิ่งหนีแล้วก็หลบเข้าไปในบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นบ้านของคุณแม่ค่ะคุณแม่ก็คือนางสุวรรณน้อยปลาอายุ 56 ปีนี่นะคะเจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจบุกเข้าไปชาร์จตัวนายกรกฎเอาไว้ แต่ค่อนข้างจะทุลักทุเลทีเดียวเพราะว่าคนร้ายก็มีอาการหลอนจากการเสพยาด้วย ไปคุยกับนายกรกฎค่ะรับว่าเสพยาจริงแต่ก็ไม่ได้ถือมีดทำร้ายใครมีเพียงแค่เหล็กแป๊บเท่านั้นแล้วก็โยนทิ้งไปแล้วในป่า ส่วนคุณแม่นะคะก็เล่าว่าลูกชายเนี่ยติดยาจริงอยากจะให้เอาตัวไปบำบัด ทุกครั้งที่เสพยาก็จะเอามีดบ้างไม้บ้างไปชี้หน้าด่าทอชาวบ้านบ้างรอบนี้ก็ใช้มีดฟันผนังบ้านพังไปหลายจุดแต่ก็ไปฟันต้นกล้วยต่อด้วยนะคะหลายต้นเลยแล้วก็เอามีดไปไล่ทำร้ายชาวบ้านต่อตัวเองไม่ทราบจริงๆว่าลูกชายทำแบบนี้แต่ว่าชาวบ้านก็ออกมายืนยันว่านายกรกฎเนี่ยเอามีดไปไล่ทำร้ายชาวบ้านจริงบาดเจ็บไป1คนนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวเอาไว้ไปที่สภ.บางบัวทองเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
มีครับมีแต่เหล็กธรรมดาครับพี่
เหล็กอยู่ไหน
เหล็กอยู่ที่ป่าครับ
แล้วเมื่อเช้าไปไล่ฟันใคร
ไม่มีแล้ว ไม่ได้ฟันครับ
แล้วไปฟันบ้านพังหมดเลย
วิ่งหนีครับไม่อยากถูกจับครับ โอ้พี่
เขาจะเอาเราไปรักษา
ครับขอโทษครับ
เรา จะได้หาย
พี่ครับโอ้โห
จากคลั่งยาแล้วไล่ทำร้ายชาวบ้านไปดูแค้นใจ
ค่ะ
ไล่ชนวัยรุ่นแล้วก็มีคนตายจากเหตุการณ์นี้นะครับตำรวจก็เตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มหลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือว่าวัยรุ่นเนี่ยไปทำร้ายคนขับกระบะก่อนก็จริงแต่คนขับกระบะหลังจากได้สติขับรถชนวัยรุ่นงานนี้แม่วัยรุ่นไม่ยอมครับ กรณีของนายวิเชษฐ์วงศ์ธัญกรอายุ 43 ปีขับกระบะพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มวัยรุ่นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนตรง ดงอีสานอำเภอโนนสุวรรณที่บุรีรัมย์เนี่ยนะครับ ชนปั้งเข้าไปเนี่ยทำให้มีคนตาย2คนเจ็บอีก4คนสาเหตุก็เพราะว่าคนขับกระบะ เขาถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยรุมทำร้ายร่างกายคือกระบะก็ขับมาบนถนนแล้วไปเจอมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นเขาขี่ขวางอยู่กระบะก็เลยบีบแตรพอบีบแตรแค่นั้นแหละวัยรุ่นก็มารุมสกรัม คนขับกระบะพอได้สติปุ๊บตั้งตัวได้โมโหขับพุ่งชนเลยนะครับก็ส่งผลให้วัยรุ่นเนี่ยตายไปในที่เกิดเหตุพี่เขยของคนขับกระบะก็สันนิษฐานในแนวนี้เลยว่าน้องเขยคงโกรธจริงๆอ่ะที่ทำให้ขับรถกระบะพุ่งชนเข้าใส่ ส่วนในมุมของแม่ผู้ตายเชื่อว่าแบบนี้เขาเรียกว่าตั้งใจขับชนลูกทำให้ลูกเสียชีวิตก็อยากจะขอให้ตำรวจเนี่ยตั้งข้อหาฆ่าคนตายเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันรุนแรงเกินไป ส่วนคดีครับพันตำรวจโทเจรวินเรืองบุญสารวัตรสอบสวนของสภ.โนนสุวรรณ เบื้องต้นแจ้งข้อหาคนขับกระบะคือขับรถประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนี่คือข้อหาเดียวที่แจ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอสอบสวนสอบเพิ่มเติมให้ความเป็นธรรมกับสองฝ่ายหากผลสอบเนี่ยพบว่าผิดข้อหาอื่นด้วยเดี๋ยวก็จะแจ้งเพิ่มเติมตามไป ที่ญาติระบุว่าคนขับกระบะ ถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายก่อนอันนั้นก็ถือว่าเป็นข้อเท็จจริงที่จะต้องมาสอบกันนะครับมันก็จะต้องแยกเป็นคนละคดีคือคดีที่คนขับกระบะขับรถชนคนตายอันนั้นก็คือเจตนาฆ่าส่วนเรื่องของการทำร้ายร่างกายก็แยกไปอีกคดีหนึ่งนะครับไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ สลับมาดูเรื่องของ5 สสแกนนำกปปสกันบ้างถูกศาลตัดสินจำคุกนะคะแล้วก็นอนคุก2คืนค่ะก่อนหน้านี้ก็3ใน5พ้นจากเก้าอี้รัฐมนตรีไปแล้วคำถามตอนนี้ค่ะก็คือจะมีใครสิ้นสุดสมาชิกภาพการเป็นสสหรือไม่ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกต.ค่ะก็บอกว่ากำลังประสานกับสภาผู้แทนราษฎรในฐานะต้นสังกัดของสส
ครับ
ว่าจะต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติของสสทั้ง5คนหรือไม่คาดว่าจะมีความชัดเจนในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามยังมีอีกช่องทางก็คือสสเข้าชื่อยื่นคำร้องผ่านประธานสภาส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญด้วยตัวเองซึ่งก็กำลังรอว่าจะมีสสมาเข้าชื่อหรือไม่ค่ะ สำหรับ5 สสที่ถูกศาลออกหมายคุมขังเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ก็มีนายถาวรเสนเนียมนะคะนายชุมพลจุนไสนายอิสระสมชัยนายณัฐพลทีพสุวรรณและนายพุทธิพงศ์ปุณณกันแต่คนที่ชัดเจนว่าน่าจะต้องพ้นตำแหน่งก็คือนายอิสระนายณัฐพลแล้วก็นายชุมพลค่ะเพราะว่านอกจากถูกคำสั่งคุมขังแล้วศาลก็ยังมีคำสั่งตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลา5 ปีด้วย ขณะที่ด้านของนายถาวรแล้วก็นายพุทธิพงศ์ไม่มีคำสั่งตัดสิทธิ์นะคะก็ต้องตีความกันต่อไปว่าจะพ้นจากตำแหน่งหรือเปล่าเนื่องจากคดียังไม่ถึงที่สุดและรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ระบุชัดว่าจะต้องพ้นทันทีแม้คดีจะไม่สิ้นสุดเหมือนกรณีการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีค่ะ ทางด้านพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังคงเชื่อมั่นนะคะว่านายถาวรจะไม่หมดสมาชิกภาพเพราะว่าคดียังไม่สิ้นสุดและในวันนี้เองนายถาวรก็ยังคงมาช่วยพรรคลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งซ่อมเขต3ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ค่ะ
ไปดูการชุมนุมประท้วงที่เมียนมาก็คือดำเนินมาอย่างต่อเนื่องสถานการณ์ก็ตึงเครียดนะครับวันนี้มีรายงานว่ามีผู้หญิงถูกยิงตายด้วยนะครับแต่ว่าเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็คือที่ย่างกุ้งกับมันที่ทวาย
ค่ะ
ตำรวจใช้แก๊สน้ำตาสลายกลุ่มผู้ชุมนุมครับ
ချက်မှာတော့ဒီမှာလိုက်ပြေးတော့ပြီပြေးတော့ပြီပြေးတော့ပြီရဲလိုက်တော့ပြီ
เนี่ยตำรวจวิ่งไล่นะครับม็อบก็เลยวิ่งถอยไปถอยร่นกันไปเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ย่างกุ้ง
လမ်း ပေါ်မှာလူ
ตำรวจยิงแก๊สน้ำตาเข้าสลายกลุ่มผู้ชุมนุมบนท้องถนน
အကြတန် တော့မကြား တော့ပဲ ကြား တော့ပဲ
คือตำรวจเนี่ยเขาใช้ปฏิบัติการเขาจะ
ရှင်းလင်း တော့ပါတယ် အကုန်လုံးလိုက်ဖြို ခွင်းတာ ကျွန်တော်ကိုယ် မြင်ရပါတယ်
ไล่ไปทีละสี่แยก จากแยกที่1ไล่ให้ถอยร่นไปแยกที่2แล้วตำรวจก็ไล่ไปแยกที่2ผู้ประท้วงไปแยกที่3ก็ไล่กันแบบนี้ทั้งวันน่ะบางส่วนก็วิ่งหนีเข้าไปในตัวอาคารนะครับมีรายงานคนถูกจับไปจำนวนมากนักข่าวก็โดนจับไปด้วย ส่วนที่ทวายไม่ต่างกันตำรวจก็ใช้แก๊สน้ำตาเข้าสลายกลุ่มผู้ชุมนุม มีคนในเหตุการณ์เล่าว่าตำรวจยิงกระสุนยางเข้าใส่ผู้ชุมนุมด้วยมีคนเจ็บด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเมียนมาระดมตำรวจจำนวนมากควบคุมสถานการณ์ในนครย่างกุ้งหลังจากที่ทูตเมียนมาประจำสหประชาชาติใช้เวทีของที่ประชุมใหญ่ของสหประชาชาติที่นิวยอร์กเรียกร้องเลยนะครับว่าเขาทนไม่ไหวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศบ้านเกิดตัวเองขอให้ประชาคมโลกเนี่ยใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดยุติการรัฐประหารในเมียนมาและหลังจากที่แถลงเสร็จ ทูตชู3นิ้วในการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่อต้านการใช้อำนาจเผด็จการของทหารในเมียนมาครับ
พักกันตรงนี้ก่อนนะคะช่วงหน้ามาดูเรื่องของวัคซีนค่ะพรุ่งนี้สำคัญนะคะเพราะว่าจะมีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มแรกของซิโนแวคแต่ว่าใครจะได้รับการฉีดเป็นคนแรกเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ
โอวัลตินสมาร์ท
เรื่องของวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซิโนแวคก็จะเป็นวัคซีนล็อตแรกที่เข้ามาแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นเข็มแรกที่ฉีดให้ คนแรกที่จะได้ฉีดไม่ใช่นายก ไม่ใช่รัฐมนตรีสาธารณสุข แต่ว่าเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ วัคซีนของซิโนแวคมาถึงบ้านเราแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็ทราบกันดีทีนี้เข็มแรกแหละ คนแรกที่จะได้เลยนะครับ ฉีดลงแขนก็คือนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขพรุ่งนี้ 7:30 น.ที่สถาบันบำราศนราดูรนายกก็มา คุณอนุทินชาญวีรกูลก็ มาดูมาให้กำลังใจนะครับนายกเนี่ย ที่ไม่ได้ฉีดเพราะว่ามีข้อจำกัดซิโนแวคเขาฉีดให้กับคนที่อายุไม่เกิน60นายกอายุ66 เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันไม่มีผลการศึกษาว่าคนอายุ60ปีขึ้นไปฉีดของซิโนแวคแล้วจะมีผลข้างเคียงยังไงเพื่อความปลอดภัยคน60ปีไม่ต้องฉีดน่าจะดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยวัคซีนกระจายไปยังจังหวัดต่างๆแล้วนะครับก็อย่างเช่นจังหวัดสมุทรสาครวัคซีนไปถึงเรียบร้อยสมุทรสาครเขาจะเริ่มฉีดให้กับผู้บริหารระดับจังหวัดและกลุ่มเสี่ยงทั้งหมด159คนในวันจันทร์ที่จะถึงครับ
ค่ะ มาดูกีฬากันหน่อยนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้วอลเลย์บอลอาชีพรายการไดกินวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2021 ปลดล็อกแล้วนะคะ เพราะว่าแฟนกีฬาเนี่ยสามารถเข้าชมได้แล้วค่ะ
ครับ
ไปที่อาคารกีฬานิมิบุตรนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขันในเลกแรกก็ให้แฟนๆได้เข้าชมกันแล้ว คู่ที่น่าสนใจวันนี้ประเภททีมหญิงสโมสร 3BB นครนนท์เสื้อสีแดงนะคะก็พาทีมชนะโปรเฟล็ก VC 3 เซตรวดค่ะ คะแนน 25-12 25-18 และ 25-22 3BB เนี่ยจบเลขแรกชนะ 4 แพ้ 3 มี 12 แต้มนะคะ ขณะที่โปรเฟล็กเนี่ยชนะ 2 แพ้ 5 มี 5 คะแนนค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่นี่นะคะ ถัดมาเนี่ยพาไปดูการแข่งขันจักรยานประเภท BMX ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 1 ชิงถ้วยพระราชทานที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันนะคะ ก็มีพลเอกเดชาเหมกระศรี นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยค่ะ เป็นประธานในการเปิดการแข่งขันก็อย่างภาพเลยนะคะ มีนักปั่นทีมชาติเยาวชนมากมายมาเข้าร่วมค่ะ
ภาพปิดท้ายวันนี้มาจากประเทศจีนนะครับเป็นงานกาล่าเฉลิมฉลองเทศกาลโคมไฟนะครับก็เป็นปีหนึ่งที่มีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศเพราะว่ามันมีเรื่องของการแสดงที่หลากหลายนะครับก็ให้ดูกันสดๆเลยการแสดงที่ว่าเนี่ยมีหลายชุดหลายอย่างอย่างเช่นการเต้นการร้องกายกรรมการแสดงอุปรากรจีนเหล่านี้แล้วคือจีนเนี่ยเขาทำอะไรเล็กๆไม่เป็นอยู่แล้ว
ค่ะ โอ้ อืม ว้าวตลอด
อลังการ
ใช่
งานสร้างมากๆนะครับธีมที่เขาจัดขึ้นปีนี้การรวมตัวกันเพื่อสนุกสนานไปกับดอกไม้ที่เบ่งบานและพระจันทร์เต็มดวงนะครับ
สีสันสวยงามมาก
ก็เอามาฝากกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับคุณเจนสมาจันทร์ผมโจรชุนพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ